อ่าเพื่อนๆคะวันนี้นะคะนานะมาแกะกล่องสุ่ม Baby Three เวอร์ชันที่หนึ่งค่ะเพื่อนๆนี่ซึ่งกล่องนี้นะคะเวอร์ชันที่หนึ่งก็จะเป็นกล่องสีส้มๆนะคะนี่ค่ะ ในหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งเซตยกกล่องนะคะก็จะมีทั้งหมดแปดจุ่มด้วยกันค่ะเพื่อนๆแต่ถ้าวันนี้โชคดีนานะก็จะแกะกล่องที่เป็น Secret ขึ้นมาได้นะคะเดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นๆกันนะคะว่านานะจะได้ตัวไหนบ้างเซตนี้นะคะก็จะมีทั้งที่เป็นตาดุกับตาที่เป็นลูกกลิ้งนะคะเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่านานะจะได้ตัวไหนนะไปดูกันเลยโอ้
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำกันค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นานะมาเปิดกล่องสุ่มเป็นเวอร์ชั่นของ Baby Three นะคะเวอร์ชันที่หนึ่งตะกี้นี้หม่าม้าบอกเพื่อนๆไปแล้วนะนะคะหนึ่งกล่องใหญ่นะคะก็จะประกอบไปด้วยแปดจุ่มด้วยกันเดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันนะคะว่านานะจะเปิดได้ตัวไหนกันบ้างและจะได้ตัว Secret หรือเปล่าพร้อมแล้วยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะเริ่มได้เลยนะคะว่าตัวแรกนานะแกะออกมาจะได้เป็นน้องอะไร อืมกล่องใหญ่จังเล
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอ่ะ
ย ตัวที่หนึ่งเป็นอะไรคะลองเช็คการ์ดดู
แมว
โอ้โห ตัวแรกออกมาก็ได้น้องแมวสีม่วงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ
น้องแมวสีม่วงหนูชอบมากเลยค่ะ
นี่ค่ะโอ้โหน้องแมวสีม่วงนี
ตู้
่
ขอปาขอตู้หน่อย
น่ารักมากเลยนี่ค่ะโอ้โห
ไม่ใส่ตู้
ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อยนะคะโอ้โหน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ อ่าต่อไปเป็นตัวที่สองนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่านานะจะได้เป็นตัวอะไร
ได้หมู
นานะคะโอ้ได้หมูใช่ไหมคะนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะข้างๆกล่องนะคะเราก็สามารถที่จะดูได้นะคะว่า ว่าเราจะได้เป็นตัวไหนกันบ้างนี่ตัวที่สองที่นานะแกะออกมานะคะก็จะเป็นน้อง น้องหมูเหรอคะอู้สีชมพูนะนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นจุ่มตาดุหรือไม่ก็เป็นตาที่กลิ้งได้นะคะแล้วแต่นะคะเพื่อนๆว่าใครจะได้อะไรนะคะอ้าวน้องหมูร่วงไปแล้ว นี่ค่ะน้องหมูน่ารักมากเลยสีชมพู นี่ตัวแรกเป็นน้องเหมียวนะคะตัวที่สองเป็นน้องหมูต่อไปตัวที่สามเลยค่ะ ตัวที่สามจะได้เป็นตัวอะไรนะ
ตัวที่สามหนูขอเลือกก่อน
นานะกลิ้งกลิ้งตาน้องได้ใช่ไหมคะถ้าถ้าตัวไหนที่เราจุ่มขึ้นมาแล้วได้ได้เป็นตากลิ้งได้เราก็จะจัดตาน้องได้นะคะ จะมีเป็นตาดุกับตาที่มันกลิ้งได้นะคะ ตัวที่สามเดี๋ยวเราลองมาเช็คการ์ดกันดูนะคะว่า
หมี หมีแพนด้า
อุ้ยนานะเห็นแล้วนานะเห็นแล้วโอ้โหสีขาว นี่หูสีดำน้องแพนด้า โอ้โห น่ารักจังเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะอันนี้เป็นการ์ดของน้องนะคะ น่ารั มาก นี่ตัวจริงอยู่นี่แล้ว
ป๊าป๊า
ต่อไปตัวที่สี่นะคะ ตัวที่สี่แล้ว อ่า ต่อไปเป็นตัวที่สี่ลองดูสิคะว่า ตัวที่สี่นะนะจะได้เป็นตัวไหนนะ โอ้ยอย่าลืมเช็คการ์ดนะคะนะนะคะ อย่าลืมเช็คการ์ดนะคะ นี่ป๊าป๊าหยิบออกมาแล้วป๊าป๊ารู้แล้วว่าตัวที่สี่เป็น เป็นน้องอะไรคะ
หมีโคลา
โอ้ยตัวที่สี่เป็นน้องช้างหรือเปล่าคะ น้องช้างสีฟ้า โอ้โห น้องช้างเป็นตาดุกดิกได้นะคะนะนะคะ น้องช้างสีฟ้าตาดุกดิกได้ นี่ อ่า เดี๋ยวนะนะ นะนะจัดเรียงไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ละตัวก็น่ารักกันทุกตัวเลย
อีกตัวหนึ่งค่ะ
ขนนุ่มไหมคะนะนะ ขนนุ่มไหมคะ ต่อไปเป็นตัวที่ ห้าแล้ว โอ้โห แกะออกมาอย่างรวดเร็ว อ่า เดี๋ยวลองเช็คการ์ดก่อนนะคะ ให้นานะเช็คการ์ดกันก่อนนะ
ได้ตัวหมาป่า
โอ้ว้าว อันนี้สีส้ม หมาป่าใช่ไหมคะ น้องหมาป่า ทุกตัวมีหางด้วยไหมลูกนะนะคะ
ตัวจะมีหาง
ทุกตัวมีหางด้วยใช่ไหมคะ นี่นะนะหันหลังให้ดู โชว์หางน้องหน่อย อ้โห
แต่ว่าหมีแพนด้าไม่มีหาง
อ่ามีหางนิดนึงนี่น้องหม
แต่หมูมี แต่ว่าหมูมี
ู
แล้วแมวจะมีไหม
นี่น้องแมว โอ้โห นี่โชว์หางให้ดูเลยแต่ละคนแต่ละตัว แต่ละตัวก็โชว์หางให้ดูเลยนะคะ โอเค ก็โชว์หางอย่างเดียวไม่เห็นหน้าสิคะนะนะ ต่อไป ตัวที่หก Secret หรือเปล่านะ ได้ Secret หรือเปล่าคะนานะคะ นี่ เดี๋ยวให้นานะลุ้นนะคะ เช็คการ์ดดูนะคะ นี่นานะไม่ยอมบอกด้วย ลุ้นมากเลยค่ะ ว่าตัวที่หกเนี่ย จะได้อะไร
โอ้ยได้ไดโนเสาร์
อ้าวฮะ โอ้ยไดโนเสาร์สีสีเขียว น่ารักจังเลย
แต่ว่าไดโนเสาร์ไม่มีหาง
นี่ค่ะเพื่อนๆไดโนเสาร์ โอ้ ไดโนเสาร์มีหางไหมคะ
ไม่มี
อ้าว ไดโนเสาร์ไม่มีหางหรอ ไหน โอ้โห อันนี้เป็น เป็นเวอร์ชั่นที่ตาน้องดุกดิกได้นะคะ กลิ้งได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็สามารถที่จะจัด ตาของน้องได้นะคะ ให้น้อง มองไปทางไหนก็ได้ โอ้ยที่แก้มก็น่ารักมากเลยค่ะนะนะคะ แต่ละตัวที่ที่แก้มมีหัวใจด้วยนะคะ โอเค นี่ น่ารักมากเลยค่ะ อ้าว นานะคะ เราแกะมาทั้งหมดหกตัวแล้ว
วันนี้จะได้ secret ไหมเนี่
อื
ย
ม มาม่าก็ลุ้นกับนานะนะคะ อยากให้ได้ secret จังเลย ลองดูซิว่านานะจะได้ secret หรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ว้าว อันนี้เป็นหมาป่าใช่ไหมคะ สีเขาคล้ายๆแพนด้าเลยอะนานะ นี
แพน่ด้าได้อยู่นี่ไง
โอ้โห ก็สีขาวดำเหมือนกันเลย หมาม่านึกว่าเป็นตัวเดียวกันเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่แต่ว่า
ไหนหยิบขึ้นมาให้เพื่อนๆดูหน่อยนะคะ
ดูข้างหลังดูดิ
อ๋อ หางใช่ไหมคะ ดูหางสังเกตข้างหลังเอาใช่ไหมคะ
ไม่ได้ ใช่ดูข้าง
เป็นน้องหมาป่ะคะ
ดูข้างหลังดูดิ
เป็นน้องหมาใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ยแล้วตากระดุกกระดิกได้ไหมคะ
อืมได้
โอ้โห ตากระดุกกระดิกได้ อ้าว นานะ
ได้สิได้ไหมเนี่ย
<laughs> ตัวสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆมาช่วยกันลุ้นนะว่านานะได้หรือเปล่า secret เนี่ย โอ้ย เช็คการ์ดเลย เช็คการ์ดเลย
ไม่ได้
เอ้ย ไม่ได้แล้วได้ตัวไหนอะคะ
ได้กระต่าย
เอ้ย ได้กระต่ายเหรอ
แต่ว่ากระต่ายหนูได้ชอบอยู่แล้ว
โอ้โห ไหนดูซิ กระต่ายเป็นตัวที่นานะชอบนะคะ โอ้โห นี่ค่ะเพื่อนๆ น้องกระต่าย
นุ่มนุ่มนุ่ม
น่ารักมากเลย อุ้ยมีแครอทด้วยเหรอคะ หูเขาเป็นหัวใจใช่ไหมคะ แล้วก็มีแครอทแปะที่หูด้วย นี่ เดี๋ยวให้นานะทำให้เพื่อนๆดู โอ้โห น้องกระต่าย น่ารักมากเลยค่ะ ดู
ดูดู
นานะคะ นี่ เดี๋ยวให้นานะเรียงให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวให้นานะเรียงใส่ตู้ให้สวยงามแล้วเดี๋ยวมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เพื่อนๆคะ นี่ ถ้าคนไหนนะคะ มีกล่องใส่น้องนะคะ ก็สามารถที่จะเรียงน้องใส่กล่องได้เลย นี่เป็นผลงานของนานะนะคะ ที่นานะเรียงน้องใส่กล่องน้องนานานะคะ น้องเป็นชุมชนแออัดหรือเปล่าคะ น้องอยู่กันแน่นมากเลยค่ะ โอ้โห ดูแต่ละตัว ดูแต่ละตัวสิคะ อ๋อ อยู่กันแบบอบอุ่นมากเลยนะคะ นานะคะ อ่า นานะ นานะบอกเพื่อนๆสิคะว่านานะชอบตัวไหนอ่ะ
ตัว นี้กับเนี้ย
ไหนคะ
หนูชอบ
น้องกระต่ายกับ
แมว
น้องแมว โอเค วันนี้นานะชอบกระต่ายกับแมวนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆล่ะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ
สงสัยเพื่อนเพื่อนเขาจะชอบตัวเนี้ยกับตัวเนี้ย
อ๋อ
สงสัยเพื่อนเพื่อนคนอื่นเขาจะชอบตัวเนี้ยกับตัวเนี้ย
นานะเดาใช่ไหมคะว่าเพื่อนๆอาจจะชอบสองตัวนี้ใช่ไหมคะ
แล้วแล้วเพื่อนเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนคนอื่นอีกคนนึงจะชอบตัวเนี้ยกับตัวเนี้ย
โอเค อ่าถ้าใครถ้าใครชอบตัวไหนอย่าลืมบอกนานะด้วยนะคะ
แต่ว่าอีก ถ้า อีก อีกคนนึงอีกคนนึงได้ซื้อไดโนเสาร์อีกคนนึงได้ชอบตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยแหละ
อืม หรือถ้าเกิดว่าบางคนน่ะ ได้ secret แล้วอ่ะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนานะกันด้วยนะคะ เพราะว่ารอบนี้ที่นานะแกะ Baby Three เวอร์ชันหนึ่งออกมา เราก็ยังไม่ได้ secret เนาะนานะเนาะ อ่า ไม่เป็นไรค่ะ อ้าว นานะ เปิด เปิดประตูออกมาจะโชว์ตัวน้องเหรอคะ
ใช่ค่ะ
จะโชว์น้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
น้องเขานุ่มมาก
โอเค น้องนุ่มมากเลยนะนะ ชอบค่ะเพื่อนๆค่ะ
แต่ว่าหนูชอบสองตัวเนี้ย
อ๋อ ชอบตัวไหน เห็นบอกว่าชอบกระต่ายกับชอบแมวใช่ไหมคะ หรือว่าชอบหมดทุกตัวเลยอะลูก
รู้สึกใจหนูชอบน้องม่วงกับตัวเนี้ย
โอเค ชอบสองตัวเลยใช่ไหมคะ
แต่ว่าคนอื่นน่าจะชอบตัวเนี้ยกับตัวเนี้ย
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถที่จะชอบได้ทุกตัวเลยนะ เพราะว่าเราซื้อมาครบแล้ว
มามา
เพื่อนๆคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไล
กดไล
ค์ กดแชร์
ค์กดแชร์
กดติดตาม
กด
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนานะด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บายบาย สวัสดีค่ะ บายบาย จุ๊บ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 